สามศูนย์สี่เจ็ดศูนย์ห้าสี่ เปลี่ยนลบเป็น
บวก
บวกครับ เปลี่ยนเลขสี่เป็น
สี่ หก
หกครับ เปลี่ยนเลขสองเป็น
เจ็ด
เจ็ดครับ เปลี่ยนสามเป็น หกครับ
หก
เปลี่ยนหกเป็น
สาม
เปลี่ยนสี่เป็น ห้าครับ
ห้า
เปลี่ยนสองเป็น
เจ็ด
เจ็ดครับ เปลี่ยนหนึ่งเป็น
แปด
แปดแล้วใส่
บาร์หนึ่ง
อ่าหนึ่งบาร์หรือบาร์หนึ่งได้หมดเลย สี่บวกหกผลลัพธ์เท่ากับ สิบใส่ศูนย์ห้อยหนึ่ง ห้าบวกเจ็ดได้ สิบสองใส่สองห้อยหนึ่ง ศูนย์บวกหกได้หกเจ็ดบวกสาม ใส่ศูนย์ห้อยหนึ่งสี่บวกห้า เก้า ศูนย์บวกเจ็ด เจ็ดนะครับแปดบวกสาม แล้วก็บาร์หนึ่งไว้ คำตอบออกมาได้เป็นศูนย์เป็น สามเป็นเจ็ดเป็นศูนย์เป็นศูนย์เป็น แปดเป็น หนึ่ง ใช่ไหมครับ อ่า
ตรงคำตอบเนี่ยเอาตรงส่วนไหนมารวมกัน
ตรงไหนนะครับ
ตรงคำตอบบรรทัดสุดท้ายครับเอาจากตรงไหนอะ
ตรงนี้ครับ
จากก่อนจะเป็นหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์เจ็ดสามศูนย์นะครับ ก่อนจะเป็นตัวไหน
ศูนย์เป็นศูนย์สามได้มาจากหนึ่งบวกกับสอง เจ็ดได้มาจากหนึ่งบวกกับหก ศูนย์เก้าบวกหนึ่งได้สิบครับใส่ศูนย์ห้อยหนึ่ง นะครับ หนึ่งบวกกับเจ็ดได้แปดครับ หนึ่งได้หนึ่งหนึ่งบวกกับลบหนึ่งก็ได้ศูนย์ เลยก็เลยไม่ได้เขียนไว้คำตอบก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ครับ